ดีค่ะ พบกับช่องบานี่เพื่อนคำตะกร้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำคอก
คอกหยัง
คอกกบนั่นเอง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นกับน้องเหี่ยวจะมาเฮ็ด คอกกบ
บ่อ กบ
<laughs>
กบเขียด
เฮ็ดคอกกบเนาะ
กบเขียด
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าน้องปิ้นสิเฮ็ดแนวใดเนาะ มาเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยเนาะมันสิค่ำกันเนาะ
ฝนตกน้ำ
ตีก้นกัน ฝนตกน้ำ
ตี แมน
อืม
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปเฮ็ดคอกกบกันเลยเนาะ
วิธีการเราจะมีแบบนี้มี
มีหยังแน่
อันนี้ มีเอิ่มที่กั้นหลังคาแล้วก็มีที่กั้น
บ่แม่น <laughs> อันนี้เราเอามาปู
ปูไว้อย่างนี้
แม่น ตัวนี้เราเอามา
แล้วอันนี้เห็ดไว้
อ้อมบ่ให้มันกระโดดออกเนาะ
ให้มันแบบติดไว้ตรงนี้หมดนี้
เราใช้งบในการเฮ็ดคอกกบเรา
อุ้ย
อันนี้สองร้อยห้าสิบ อันนั้นร้อยห้าสิบ
พริก
เป็นสี่ร้อยเนาะใช้งบ เฮ็ดคอกกบ
อบอบ
หืม
อบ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 
อบอบกระโดดจังซั่นบ่
อบอบ
<laughs> ป่าเดี๋ยวเราลงมือเฮ็ดกันเลยมันสิค่ำก่อนเนาะ เดี๋ยวเราตอกลักก่อนเนาะ ตอกลักสี่ลัก เฮ็ดเสามัน แล้วเราค่อยเอาด่างมาอ้อม เฮ็ดหยังหรอ
พ่อหมักอันนี้ ให้ป้ากับลุงเบิ่ง
บ่
ป้ากับลุงเบิ่งหมากอันนี้
เว้าดีๆไปกับลุงบ่รู้เรื่องเด้
ป้ากับลุงเบิ่งหมากอันนี้ บีบเรามา
โอ้ยเสียงเครียด เฮ้ยได้ยินบ่ เสียงเครียด <laughs> มื้อนี้ฝนจะตกบ่
น่าจะหนัก เข้าใจ ตอนนี้มันแตก
เรียบร้อย
อืมพันมือ พอจะวิวพันมือจิ
เดี๋ยวเราเอาด่างเขียวอ้อมกันเนาะทีนี้
มือหมัก
พอบ่เนาะด่าง
พ่ออยู่มั้ง
ผ้าแยง <laughs> อยู่อยู่ลาวเขาเจ้าเอิ้นผ้าแยง
แง่ว่าไง มันนี่
นี่ผ้าแยง
เฮ้ยมันนั่งไปไหน
อยู่มีเขาเจ้าเอิ้นหยัง ด่างด่างเขียวอะ
จางเขียว แม่มันเปื้อน
บ่เป็นหยัง
เปื้อน นะคะ
เบิ่ง
ให้เราเป็นคน
เบิ่งปล่อยอีหลานะปล่อย
แม่เราเป็นคนจับ
เดี๋ยวแม่บอกให้จับยังจับ
ให้เราหมุนพัน ไม่เราเห็นเลย เจ็บ
อุปกรณ์เรา เอาลวดมัดเนาะ ใส่ลวดมัด
แล้วก็ แล้วก็ตัดเป็นบ่แม่ แม่มึงพริก
ใช้งบเพียงสี่ร้อย
ที่ลอย
เราต้องดึงเข้ามาทางใน เพราะว่าเดี๋ยวเราขุดขี้ดินเอาไปถม ดินพาแย่งไว้ เที่ยวเฮ็ดหยังลูก เว้ากับป้ากับลุงแม่ อยู่สวนเราปลูกทุกอย่าง <laughs> มีทุกอย่าง โควิด โควิด เราต้องปลูกเฮ็ดกินเองเนาะ หาแนวมาเลี้ยงกินเอง น้องปิ้นใส่ลวดมัดเนาะ ฟ้าฮ้องหึมๆอยู่ เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงเขียดฝนสิตกบ่
แม่ ให้อยากจะทำ
เดี๋ยวแม่บอกให้จับค่อยจับเด้อ
จ้ะ
บอกปากกะลุงด้วยอีลามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ป้ากับลุงมื้อนี้อีหลาจะมา
เว้าดังๆเว้าดังๆ
เลี้ยง เลี้ยงกบ
เลี้ยงกบ เพราะว่าตอนนี้โควิดระบาด
อุ๊ย
กบเราก็ต้องให้มีอยู่ในสวนเนาะผักก็อยู่ในสวน
แม่ ตกใจไหมเนี่ย เป็นงูปลากับลุง อันนี้เขาบีบแล้วมันจะเป็นงูแบบ เลื่อยแบบนี้ไหมมันจะมีแบบ ที่ใส่แล้วก็เลื่อยแบบถ้าเขาบีบมัน
ไปปิดกล้องกันลูกเดี๋ยวค่อยถ่ายไหม
จะบุ้ม ขึ้นมา
เดี๋ยวค่อยถ่ายไหม
โอเค ข้างนางเขียวเหรอแม่ อบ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 
นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหลือแต่เฮาขุดสระทีนี้
ป้ากับลุงฟ้าห้อง
อุ้ย ฝนจะมาแล้วฝนจะมาแล้ว
ขอเฮ็ดขอเฮ็ด แม่เบิ่งดอกไม้
ตอนนี้น้องปิ้นก็อ้อมแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้อมแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ขุดดินถมติน ผ้าแยงเนาะ นี่ละ อ้อมแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดบ่อบ่ได้กว้างบันได เดี๋ยวน้องปิ้นจะขุดสระขุดหม้องใดดีเนาะ ขุดนี่เนาะ ว่าหรือเอาตรงกลางเอาตรงกลางเอาเนาะ อันนี้ปล่อยไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกหญ้าปลูกผักบุ้งปลูกเอียงใส่ไว้เนาะ ก่อนที่เราจะเอามาปล่อย พาเดี๋ยวน้องปิ้นพาขุดสระ ขุดสระกบ คนก็สิตกแล้วบ่เนาะสระกบเฮา มื้อวานนี้ฝนมาก่อน น้องปิ่นก็เลยได้หยุดเนาะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดต่อมื้อนี้ <laughs> มื้อวานนี้ฝนมาเลยบ่แล้วซ้ำ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดต่อมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวน้องปิ่นพาไปเบิ่งว่าได้ส่ำใดแล้วมื้อนี้ นี่ ใกล้จะแล้วแล้ว เหลือแต่ขุดสระ มื้อวานนี้ก็ฝนมาบ่แล้วซ้ำ เดี๋ยวน้องปิ่นขุดสระกันมื้อนี้ ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนน้องปิ่นปูผ้าอย่าง แล้วเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่เราเปิดน้ำลงไป ตรงกลางน้องปิ้นจ้งไว้ เดี๋ยวน้องปิ้นจะหาอิหยังมาปลูกใส่ทางในเนาะ หามาปลูกใส่ทางในหรือให้กบขึ้นไปอยู่ทางเทิงก็ได้ เดี๋ยวเราไปหาผักบุ้งหาอิหยังมาปลูกลง มีดอกไม้แล้ว ดอกไม้นี่มันอยู่แต่กี้แล้วเนาะ แต่กี้น้องปิ้นปลูกผัก น้องปิ้นก็เลยปลูกดอกไม้ใส่พร้อม เราบ่ต้องถอนออก ที่เหลือเราก็หาแนวมาปลูกใส่ ทีนี้เราก็หากบลงมาลงบัดนี้เนาะ เอากบมาลง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนางเอกหน่อย โอ้ยผักอีตู้ก็งามคักพุ่น ผักอีตู้เฮา มักเพชรเฮาก็หุ่นหลายแท้ ดกลกดกมีแต่แนวดกดกพุ่นน่ะ ต้นนี้แฮ่งดก โอ้ยมักเพชรเฮา สุกแห้งแล้ว มีแต่หน่วยงามๆเฮ้ย ผักหอมบัวเฮา เฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดอีหยังน่ะ
เล่นที่ตม
ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ พูดล่ะนางเอกน้อย สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะเมื่อกี้หนูเห็นกบในใต้น้ำตัวเล็กๆเมื่อกี้หนูเห็นกบในใต้น้ำตัวเล็กๆ
หืม คือเล่นคักไทโล อย่าให้มันเข้าปากเด้อ เอาหนังลงแล้วบัดนี้ อ้าว <laughs> ผ่านผีบ้าอยู่ข้างทางวันนี้เอ้ย
สาว
เป็นผีบ้าหน่อยบ่นี่ ฮะ เอาคือซีลุยคักแท้เบิ่งเสื้อผ้าด้วย นานเล่นเปื้อนเบิ่งดูหั่น ต้นไม้เขาก็เขียวเลย ฝนมาใส่เนาะ ยอดมะอึก็แตกขึ้นอีกแล้ว <laughs> หาแต่เด็ดไปมื้อนั้น เนี่ย ยอดมะอึ อันนี้หมากมันเนาะ เดี๋ยวให้มันขึ้นหลายๆกัน เดี๋ยวน้องปิ่นจะไปเฮ็ดเมนูซุปผักให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปหาผักบุ้งหาอิหยังไปปลูก ใส่ก่อนเราสิเอากบมาลงเนาะ ตอนนี้น้องปิ่นก็ได้ต้นข้าว <laughs> ต้นข้าวออกหมากแล้ว ได้ต้นข้าวกับไอ้ผักบุ้งเนาะมาเหน็บ เดี๋ยวเราค่อยเอาผักอัน พระเจ้าเอิ้นผักอีหยัง ผักตบบ่ ค่อยเอามาลง เอาผักตบลงมาลงเนาะ เดี๋ยวเราปลูกไว้ก่อน ป่ะเดี๋ยวน้องปิ่นพาปลูกผักบุ้ง ขี้ตมแน่ ฝนมาตกมาใส่ ปลูกไว้ก่อนเอาสิเอากบมาลงเนาะ เดี๋ยวกบมันกินเบิด เราต้องปลูกก่อน เรียบร้อย <laughs> ปลูกผักบุ้งไว้ เดี๋ยวเขาปลูกต้นข้าววันนี้ ดินก็เหนียว ฝนตกมาใส่ เขาก็สิปลูกแบบ ให้มันคือจังมันอยู่ทางนอกเลยเนาะ คือจังมันอยู่นำให้นาเลย หาผักหาหญ้ามาลงให้มัน ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้ว เขียวไว้บ่ <laughs> เหลือแต่เราปลูกตรงกลาง แล้วเราก็เอาน้ำลงเนาะ โอ้ย อิหยังอันนี้ ฮะ ไปเฮ็ดหยังมา
เรียนขี้ตม
อีลาไปเฮ็ดหยังมา
เรียนเรียนขี้ตมมาจะไปหากบ
ไปหากบมาปล่อยบ่เอาบ่
แม่
ฮะ
แม่
อ่ะฝากป้ากับลุงก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องหมามีเพื่อนคำตะกร้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปหากบกันนะคะ
เอาไว้พอกันไว้คลิปหน้าเด้อ สบายดี บ๊ายบาย นี่ หน้าตาบ่อกบเฮากะสิประมาณนี้เนาะ
อบอบ
อบอบอยู่ใส่อบอบลูก
ไม่เห็น
เอาอย่าเหยียบเข้าไปมันติดติดออกมา จ้า ยืนท้ายข้างนอกเด้อ
ใช่อ่ะ
พูนย่างลงไปพูนลูกพูนพูนพูนอยู่ใต้พูน
ใช่ค่ะ
นี่บ่อกบเฮา
เท่แล้วเด้อ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
โอ้ ใจ
เดี๋ยวเรามาปล่อยกบนำกันมือนี้
เท่แล้ว
อย่าพึ่ง เดี๋ยวแม่พาปล่อย เดี๋ยวแม่ตั้งกล้องกัน
แล้วก็ได้อยู่บ้านเด้อเด้อ
อืม เดี๋ยวอยู่บ่งามแล้วเด้อ
ก็ต้องดูนี่ก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาปล่อยกบนำกันมือนี้
แม่เดี๋ยว
นี่
บอกก็
เลย
ลงเลย ดีใจอ่ะ
โอ้ยลอยไปแล้ว ลอยดิ๊ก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 
แม่อยากจับ
กบกบกบ
อบอบ แม่อยากไปอ่ะ แม่ตัวนึงคืออะไรอ่ะ
มาโอ้ยขี้ตมติด
นั่นเอง
นี่กบเฮา น้องปิ้นก็เอาแหน่มาใส่เนาะ เอาแหน่มาใส่นี่ลอยดิ๊ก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 
แม่เข้าไป โอ้
เห็นปะอย่าเข้าไปเหยียบลูกมันเหนียวเอามา
เหนียวเหรอ
แต่มันขี้ตมฝนตกมันใส่
แม่จับกบยังไง
กบกันยังพันตัดหางเนาะเดี๋ยวให้มันกัดหางกันเอง
แม่
น้องปิ้นซื้อกบมา ไอ้ร้อยเศร้าบาท
แม่อยากจับกบ
หืมจับว่าได้ลูก
มันเหนียว
ปล่อยมัน นี่มันลอยแล้ว